เอ๊ะถึงกำหนดที่ต้องชำระเบี้ยประกันแล้วนี่ แต่ตอนนี้เงินไม่พอยังไม่พร้อมทำยังไงได้บ้างคะ ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะว่าทางบริษัทประกันนะคะ มีระยะเวลาผ่อนผันการชำระเบี้ยค่ะ สำหรับลูกค้าที่จะต้องส่งเบี้ยประกันนะคะ ปีต่ออายุ สามารถใช้สิทธิ์ผ่อนผันได้ 31 วันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะต้องชำระเบี้ยประกันในวันที่ 1 มีนาคมถึงกำหนดแล้วนะคะ ก็คือต้องจ่ายเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้สิทธิ์ผ่อนผันการชำระเบี้ย 31 วัน เราก็สามารถชำระในวันที่ 1 เมษาได้ค่ะ แต่ เงื่อนไขมีอยู่ว่า ถ้าหากว่า คุณลูกค้านะคะ ได้ซื้อประกันเกี่ยวกับสุขภาพเอาไว้ แล้วปรากฏว่าในช่วงระยะเวลาผ่อนผันการชำระเบี้ยนี่นะคะ เกิดต้องล้มป่วยนอนโรงพยาบาล ในช่วงนี้ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าเนี่ยออกจากโรงพยาบาลในช่วงที่เป็นระยะผ่อนผัน หมายความว่าไม่ได้จ่ายเบี้ยประกันตามกำหนด ก็จะไม่สามารถเคลมประกันได้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าลูกค้าที่ ป่วยนะคะ แล้วต้องการใช้สิทธิ์แฟกเคลมนะคะจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่จะต้องชำระเบี้ยประกัน ให้เรียบร้อยก่อนที่จะออกจากโรงพยาบาล แล้วก็รีบแจ้งให้ทางบริษัททราบนะคะ โดยอาจจะแจ้งผ่านตัวแทนที่ดูแลบริการเราอยู่ ซึ่งการชำระเบี้ยเนี่ยถ้าหากว่าเรา อาจจะแบ่งจ่ายนะคะ เป็นปกติเราจ่ายเป็นรายปีเนาะอาจจะแบ่งจ่ายเป็นราย 3 เดือนราย 6 เดือนก็ย่อมทำได้นะคะ เพื่อให้กรมธรรม์นั้นมีผลบังคับตามปกติค่ะ อย่าลืมปรึกษาตัวแทนมืออาชีพที่ดูแลคุณอยู่นะคะ อยากให้คนไทยมีประกันและก็มีสุขภาพดีกันทุกๆคนนะคะ ถ้าข้อมูลนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ ให้ช่วยกดแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ กับคำศัพท์ง่ายๆ เกี่ยวกับประกันชีวิตที่เพจเรื่องประกันชีวิตคิดถึง KruPeung ค่ะ พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย